สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในโมดูลที่ หนึ่ง นะคะ E S G Fundamental วันนี้เราจะพูดส่วนของ G กันค่ะ ตัว G นี้เองเนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการกำกับให้เกิดความรับผิดชอบต่อ S แล้วก็ E นะคะ ดังนั้นเองวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ เราจะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าประเด็นสำคัญด้านการกำกับดูแลกิจการ กระบวนการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะเราจะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไร พอเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านี้เนี่ยค่ะ ตัวที่มันเป็น fundamental ซี จี จริง ๆ แล้วเอาไปสู่การทำงานจริงนะคะ รวมถึงทำอย่างไรให้เข้าใจกลไกในการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในองค์กร โดยเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนแรกกันที่เป็น ซี จี issue ค่ะ ท่านเห็นในรูปนะคะ ท่านจะเห็นว่ามันจะมีไทม์ไลน์ในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา จะมีตัวอย่างธุรกิจจำนวนมากเลยที่ได้รับผลกระทบจากความล้มเหลวในการจัดการความเสี่ยงด้าน E S G นะคะ ซึ่งมันเป็นผลที่มาจาก root cause เรื่องของความอ่อนแอของระบบตัว G นั่นเองนะคะ ซึ่งในอดีตอาจจะมองว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยมันเป็น black swan หรือเรียกว่าหงส์ดำ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ยากที่จะเกิดหรือคาดเดาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง แล้วบางครั้งเองเนี่ยค่ะจะเห็นว่าหลายธุรกิจนั้นก็จะล้มหายตายจากไป อายุเฉลี่ยของธุรกิจก็จะสั้นลง ประเด็นสำคัญของตัว G เนี่ยค่ะมีอะไรบ้างนะคะ เวลาเราพิจารณาค่ะ ท่านจะเห็นเรื่องของ Matrix นะว่าสิ่งที่สำคัญนั้นนะมันกระทบทั้งตัวธุรกิจ กระทบทั้งตัว stakeholder หลักๆ จะเห็นเรื่องของระบบการกำกับเองที่ยังอ่อนแออยู่นะคะ เรื่องของจรรยาบรรณธุรกิจนะคะ การที่กำกับดูแลให้ปฏิบัติได้ตามจรรยาบรรณหรือตัว compliance ตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมไปถึงการจัดการความเสี่ยงและก็ภาวะวิกฤตนะคะ นอกจากนั้นวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ไอ ที เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่อง ไอ ที governance ก็จะมีส่วนสำคัญเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cyber security หรือตัวกำกับการดูแลในการจัดการเรื่อง เอ ไอ นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของกรณีศึกษาที่เป็น business case จริง ๆ ที่ให้เห็นว่า ซี จี issue เหล่านี้เนี่ยค่ะมันไปกระทบกับตัวธุรกิจอย่างไรนะคะสำหรับกรณีศึกษากรณีแรกนะคะ เป็นเรื่องของธนาคารเครดิตสวิสค่ะ เคสนี้เนี่ยค่ะเล่ากันว่าเป็นเรื่องที่ too big to be fail ค่ะ หรือใหญ่เกินจะล้มนะคะ Credit Suisse เป็นสถาบันการเงินเก่าแก่ที่มีอายุเกินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะคะ ที่มีความสำคัญต่อโครงสร้างทางการเงินระดับโลก เเขาทำธุรกิจอะไรนะคะ แน่นอนค่ะ ธุรกิจธนาคารดั้งเดิมนะคะ Wealth Management Asset Management และ Investment Banking นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะว่าธนาคารนั้นพบปัญหาเรื่องสภาพคล่องและวิกฤตทางการเงินนะคะ จนต้องขอรับความช่วยเหลือจากธนาคารกลางของสวิส และภายหลังนั้นนะคะได้ถูกซื้อกิจการโดยคู่แข่งคือ ยู บี เอส นะคะ เรามาลองวิเคราะห์ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ Credit Suisse นั้นล้มไปนะคะ จะเห็นว่าในช่วงของไทม์ไลน์นะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสอง จะมีข่าวฉาวที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของธนาคารหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกปรับจากหน่วยงานทางการ ในเรื่องที่ธนาคารเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันหรือการฟอกเงินที่บัลแกเรียนะคะ มีขาดทุนจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ข้อมูลของบัญชีลูกค้ารั่วไหลกว่า หมื่นแปดพัน บัญชีนะคะ มีข่าวลือวิกฤตทางการเงิน ลูกค้าก็เข้ามาถอนเงินลงทุนเป็นจำนวนมากนะคะ และในที่สุดนะคะ ตัวผู้ถือหุ้นก็ไม่กล้าที่จะใส่เงินเพิ่มทุนเข้ามาอีก จนนำมาสู่การเข้ามาควบคุมของธนาคารกลางของสวิสในที่สุดค่ะ เราเรียนรู้อะไรจากเคสนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะ การที่เขาไม่สามารถกำกับการทำงานของธนาคารให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันหรือการฟอกเงินเนี่ยค่ะกำกับดูแลเรื่องของ Cyber Security ทำให้ข้อมูลลูกค้ารั่วไหลนะคะ ประเด็นที่ สอง เป็นเรื่องของ risk management ค่ะ การบริหารจัดการองค์กรที่เป็นธนาคารแบบดั้งเดิมนะคะ แต่ไปลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง การลงทุนที่ไม่ match กับ risk profile ของบริษัททำให้ไม่ได้ปรับกระบวนการบริหารจัดการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะนำมาซึ่งการขาดทุนจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงได้นะคะ และประเด็นสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของลูกค้าค่ะ เมื่อเกิด สอง ประเด็นข้างบนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นระบบการกำกับดูแลที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะ จึงนำมาสู่ความไม่เชื่อมั่นของลูกค้าและผู้ลงทุนที่เกี่ยวข้องนะคะ การที่คนมาถอนเงิน การที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่เติมเงินเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ฐานะทางการเงินอ่อนแอลงนะคะ จนเป็นเหตุให้ธนาคารกลางเข้ามาควบคุมดูแลในลำดับถัดมา ซึ่งโดยสรุปนะคะ เคสนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องของระบบการกำกับดูแล และผู้ลงทุนเองก็เรียกร้องให้คณะกรรมการเข้ามามีส่วนรับผิดชอบในเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะ เคสถัดมานะคะ เป็นกรณีของข่าว Boeing เอ เจ็ดสามเจ็ด Max ตกค่ะ ท่านจะเห็นข่าวครึกโครมในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ หลายท่านคงจะเคยบินกับ Boeing มาก่อนแน่นอนค่ะ Boeing เป็นบริษัทผลิตเครื่องบินนะคะ สัญชาติอเมริกันที่ใหญ่ที่สุดมีอายุกว่าร้อยปีนะคะ แต่เดิมนั้นนะคะเป็นผู้ผลิตเครื่องบินรบให้กับกองทัพสหรัฐนะคะ แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกธุรกิจการบินพาณิชย์ในประเทศมาอย่างยาวนาน แล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือมาจาก culture ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนะคะ แต่ในช่วงที่ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีการแข่งขันอย่างหนักกับ คู่แข่งที่เป็น airline จากฟากยุโรปนะคะ ก็คือ Airbus นะคะ Airbus นั้นนะคะได้ออกเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพทำให้มียอดจองจำนวนมาก และส่งผลกระทบกับส่วนแบ่งการตลาดของ Boeing ในลำดับถัดมานะคะ โรงงานของ Boeing เนี่ยค่ะ ก็เลยถูกกดดันอย่างหนักนะคะ จากการเร่งการออกเครื่องบินรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการที่จะออกเครื่องบินรุ่นใหม่ออกมา แต่ต้องใช้เวลาในการพัฒนานาน จึงทำให้จะต้องนำเครื่องบินรุ่นเก่านะคะ ก็คือ เอ เจ็ดสามเจ็ด มาปรับปรุงค่ะ ความเร่งรีบดังกล่าวนั้นนะคะ มันทำให้วัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มีอย่างช้านาน และเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจของธุรกิจนี้นะคะ ล้มคลืนลงจนเกิดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ เราไปย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าในปีที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมา Boeing ทำอะไร ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เขาได้แถลงข่าวการออกแบบ Boeing เอ เจ็ดสามเจ็ด Max นะคะ และในช่วง หก ปีถัดมานะคะ สองพันสิบเจ็ด เครื่องเหล่านี้ เครื่องนี้ก็ได้รับการรับรองจาก เอฟ เอ เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการบินของสหรัฐ ว่าเครื่องบินลำนี้รุ่นนี้มีมาตรฐานสามารถนำไปใช้ได้นะคะ และ เอ เจ็ดสามเจ็ด Max ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้า มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่า หนึ่ง สามารถที่จะมีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงประหยัดน้ำมัน อันที่สอง ราคาแข่งขันได้กับคู่แข่งนะคะ เพราะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า นั่นคือเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องรุ่นเก่า ไม่จำเป็นต้องอบรมนักบินเพิ่มเติม ซึ่งต้นทุนตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นต้นทุนที่เยอะมากๆนะคะ ก็เลยส่งผลให้ราคานั้นนะคะ แข่งขันกับคู่แข่งได้ และถัดมาเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นค่ะ ปลายปี สองพันสิบแปด จนถึงต้นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็เห็นข่าว เอ เจ็ดสามเจ็ด Max ตกลงมาค่ะ ครั้งแรกเป็นของสายการบิน Lion Air นะคะของอินโดนีเซีย Take off ขึ้นไปไม่กี่นาทีก็ตกลงมานะคะ ครั้งที่สองของ Ethiopia Air นะคะก็มีสถานการณ์เช่นเดียวกัน การตกของสองสายการบินในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ ห้า เดือนนะคะนำมาซึ่งความสูญเสีย มีผู้เสียชีวิตรวม สามร้อยสี่สิบหก คนนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร Boeing บอกว่าอย่างไรนะคะ Boeing ออกมาบอกว่ามันเป็นความผิดของนักบินที่ไม่รู้ระบบเรื่องซอฟต์แวร์อัตโนมัติ ในการควบคุมการทรงตัวของเครื่องนะคะ เขาบอกว่าระบบเนี้ยออกแบบมาเพราะว่าต้องการกดส่วนหัวของเครื่องบินที่มันเชิดมากเกินไป เพื่อให้สมดุลกับการขยับตำแหน่งของเครื่องบินขนาดใหญ่ที่เพิ่งใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นักบินเนี่ยไม่เคยได้รับการอบรมในส่วนนี้เลยนะคะ จึงทำให้การควบคุมเครื่องของนักบินล้มเหลวตั้งสองครั้งนะคะ เหตุการณ์นั้นก็ ลำดับมาว่าหลังจากนั้นคือ สิบสี่ เดือน เอฟ เอ เอ ค่อยมาสั่งระงับการบินของเครื่องบินรุ่นนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการระงับการบินหลังประเทศอื่นๆนะคะ เขาสั่งระงับหมดแล้ว แต่สหรัฐระงับเป็นประเทศท้ายๆเลย ซึ่งมันนำมา เรื่องของความโปร่งใสของ เอฟ เอ เอ แล้วก็ Boeing นะคะว่าเขาใส่ใจหรือสนใจความปลอดภัยของผู้โดยสารมากน้อยแค่ไหน นะคะ Boeing เองก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวนมากนะคะ เครื่องที่จำหน่ายไปแล้ว ห้ามบินนานถึง ยี่สิบ เดือนนะเพื่อปรับปรุงความปลอดภัย ก็เกิดผลกระทบต่อ stakeholder ในวงกว้างนะคะ เคสนี้เราเรียนรู้อะไรนะคะ ประเด็นแรกเราจะเห็นเรื่องของความเสี่ยง การจัดการเรื่องความเสี่ยงนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อันเนื่องมาจากความเร่งรีบในการออกแบบนะคะ ความล้มเหลวเรื่องของ การดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เรื่องการจัดการของ management เองนะคะว่า มุ่งแสวงหารายได้โดยไม่ได้สนใจความปลอดภัย ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจนี้นะคะ มีการไล่ไล่พนักงานออกนะคะ ในกรณีที่เขามาแจ้งข้อบกพร่องตอนผลิตนะคะ ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่เคยมีมาว่า whistleblowing guideline เนี่ยค่ะ เขาได้รับการใส่ใจมาโดยตลอดแต่รอบนี้ผู้บริหารต้องการที่จะปกปิดข้อเท็จจริงและทำให้เครื่องนั้นออกมาโดยเร็ว ก็เลยทำลายตัววัฒนธรรมนี้โดยสิ้นเชิงนะคะ พนักงานที่เคยแจ้งข้อบกพร่องเหล่านั้นก็ถูกให้ออกนะคะ และที่สำคัญมีประเด็นเรื่องของการมีอิทธิพลเหนือ เอฟ เอ เอ ค่ะ ว่าการตรวจสอบของ เอฟ เอ เอ มันไปได้ล่าช้ามากๆเลยถึง สิบสี่ เดือนนะคะ ซึ่ง กรณีเช่นนี้เนี่ยค่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อ stakeholder มากมายนะคะ อันนี้ก็นำไปสู่ข้อสรุปเรื่องของการขาดจริยธรรมในการทำธุรกิจของ Boeing นะคะ และก็เชื่อมโยงไปถึงการทำหน้าที่ของกรรมการและผู้บริหารในที่สุดค่ะ เคสถัดมาเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบ้างนะคะ อันนี้เป็นของบริษัท CrowdTech Advance นะคะหรือ เอ เจ ดี เอ เจ ดี นั้นทำธุรกิจจัดหาแล้วก็จัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีข่าวค่ะว่ากลต.นะคะได้กล่าวโทษอดีตกรรมการและผู้บริหารนะคะ ในช่วง เดือน มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ว่าได้เป็นผู้ที่กระทำความผิดร่วมกันทุจริตแล้วก็ปั่นหุ้นในช่วงต้นปีนะคะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเกิดจากผู้กระทำความผิดก็คืออดีต ซี อี โอ ซึ่งเป็นคนคนเดียวกันกับประธานกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะแล้วก็พรรคพวก ได้กระทำการนะคะในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ ซี อี โอ เนี่ยค่ะได้สั่งสินค้าจากประเทศจีนมาขาย โดยสั่งจ่ายค่ามัดจำผ่านบริษัทวินซาวจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งกลต.ได้ไปตรวจพบภายหลังพบว่าไม่มีรายการซื้อขายตรงนี้จริงนะคะแล้วเงินมัดจำที่จ่ายผ่านบริษัทวินซาวนั้นนะคะ ก็ได้ถ่ายโอนกลับมาที่ตัวของ ซี อี โอ และครอบครัวและก็กรรมการคนหนึ่งนะคะ และในช่วงเดียวกันนะคะของการทำรายการนั้นนะคะก่อนหน้านั้นคือเดือนพฤษภาจนถึงเดือนตุลาในช่วงหกเดือนได้มีการสร้างราคาหุ้นทำให้ราคาทำให้ตลาดนั้นเข้าใจผิดนะคะโดยการซื้อขายหุ้นกันในกลุ่มทำให้ราคาหุ้นเนี่ยค่ะเพิ่มจาก สองจุดหก บาท ขึ้นไปถึง สิบห้า บาทนะคะแล้วก็ทำกำไรจาก การสร้างราคาอันนั้นนะคะ กลต.ก็ตรวจพบนะคะแล้วก็ในปี สองพันสิบแปด ได้สั่งลงโทษเปรียบเทียบปรับอดีต ซี อี โอ นะคะแล้วก็ผู้บริหารบางคนนะคะรวมกับพรรคพวกเนี่ยค่ะทั้งหมดคือ สี่สิบ คน ปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็สั่งห้ามเป็นกรรมการและผู้บริหาร โดยที่ เหตุการณ์ผ่านมาก็คือผู้กระทำความผิดไม่ยอมรับความผิดนะคะจนนำไปสู่กระบวนการสั่งฟ้องผ่านศาลแพ่งนะคะในต้นปีนี้นะคะซึ่งกลต.เนี่ยค่ะก็ได้สั่งปรับโทษสูงสุดจนเป็นจำนวนเงิน สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็รายงานเรื่องดังกล่าวไปที่ปปง.ด้วยนะคะ บทเรียนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องของ fraud นะคะ เป็นการฉ้อโกงที่เกิดจากการที่ผู้บริหารนั้นนะคะขาดความซื่อสัตย์นะคะ ระบบการกำกับดูแลที่รวมศูนย์อำนาจนะคะเพราะว่าประธานตัว ซี อี โอ เองและก็ผู้ถือหุ้นเป็นคนคนเดียวกันค่ะ เวลาจะทำอะไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะก็เป็นการรวมศูนย์นะคะไม่ได้มีการตรวจสอบนะคะทำให้โครงสร้างการกำกับดูแลนั้นไม่มีการถ่วงดุลอำนาจกันนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสาระสำคัญนะคะของเคสที่ยกมาทั้ง สาม เคสเนี่ยค่ะจะเห็นว่าตัว ซี จี issue ที่เป็นประเด็นสำคัญนั้นนะมันจะเป็นส่วนสำคัญที่เป็นรากฐาน ในการทำให้องค์กรนั้นนะคะ ดำเนินไปด้วยความยั่งยืนนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของบทบาทของคณะกรรมการนะคะว่า เป็นผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้องมีปัจจัยเอื้อหลายปัจจัยด้วยกันทั้งเรื่องของโครงสร้างองค์ประกอบนะคะที่เป็นความอิสระนะคะ ความอิสระในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ ก็คืออิสระจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ อิสระจากฝ่ายจัดการนะคะอิสระจากฝ่ายบริหารซึ่งไม่ใช่ไปอิงใครคนใดคนหนึ่งแต่การทำหน้าที่ของคณะกรรมการจะต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวบริษัทเกิดประโยชน์กับทุกๆคนนะคะโครงสร้างที่มีการถ่วงดุลอำนาจจะทำให้สามารถมีการตรวจสอบ ดูแลกันได้นะคะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวคณะกรรมการเองค่ะ จะต้องมีการทำงานที่มีความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานสร้าง culture ให้คนทุกคนในองค์กรนะคะมีความรู้มีความเข้าใจ แล้ว open ทำให้เกิดกระบวนการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะนำมาสู่การปฏิบัติที่เป็นวัฒนธรรมขององค์กรในที่สุดนะคะสุดท้ายแล้วค่ะจะต้องมีกระบวนการประเมินผลอยู่เสมอนะคะเพื่อให้รู้สถานะตนเองว่าวันนี้ บริหารจัดการเป็นอย่างไรนะคะทำอย่างไรให้มีระบบที่มีพัฒนาการที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ